หลังจากใส่ quick coupling ที่ตู้ พี ยู เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมาใส่ quick coupling ที่หัวสูบน้ำของก็จะมีสายเล็กก่อนนะครับเส้นนี้ก็จะใส่ลายเคสเดนของมอเตอร์นะครับ ก็ขันเข้าไปจนสุดเกลียวนะครับ ต่อไปจะเป็นสาย เส้นนี้จะเป็นลายกลับนะครับ ก็คือลายนี้ลายกลับไปที่ พี ยู ใส่จากข้างบนก่อนนะครับ ขันไปจนให้สุดนะครับ เราจะใช้ไปเกไปเจขันอีกรอบนึงนะครับ หลังจากใส่ขันแน่นแล้วนะครับเราก็ใส่เส้นเส้นล่างนะครับ โอเคครับเรียบร้อยนะครับ หลังจากต่อ quick coupling เสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็จะมีทำการสตาร์ทก็จะดูรั่วซึมข้อต่อที่เราต่อไว้นะครับตามจุดต่างๆว่ามีการรั่วซึมหรือเปล่านะครับ